โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมมีเจนฮะและวันนี้นะครับผมอยู่ใน Free Fire ครับผมก็วันนี้นะผม Free Fire มีกิจกรรมเข้าใหม่เองเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
กล่องสุ่ม ไอ ดี หมวก F งบ เก้าสิบเก้า บาท ซื้อแล้วได้ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองมาดูกล่องแรกนะครับผม โอเค กล่องแรกเราได้ หกสิบแปด เพชรนะครับผม เดี๋ยวกล่องต่อไปเลยนะ ได้ดีแล้วครับทุกคน นี่ครับมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับผมโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ สะสม สี่สิบเก้า ครั้งการันตีหมวก F เลยร้านรับเติมเพชรด้วยเพียงใช้ ยู ไอ ดี นะครับผมแล้วก็มีรหัส Free Fire ขายราคาถูก สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าแล้วนะครับท่านผู้ชม เจอกันครับ
กำกระต่ายหมายฟันนี้กลับมาแล้วนะครับผมชุดกระต่ายหมายฟันนะครับผมทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับก็ตู้นี้จะเป็นกิจกรรมรังผึ้งนะก็มาอีกแล้วนั่นเองก็หนึ่งครั้งสิบห้าเพชรแล้วก็สิบครั้งแถมหนึ่งนะครับผมร้อยห้าสิบเพชรนะเหมือนไม่มีลดราคานะครับผมรอบนี้ ก็ใช้โทเค็นกลางนะครับผมเป็นโทเค็นเหลืองเนาะ ก็ประมาณนี้นะในตู้นะผมก็จะมีทางชุดอ่าสีส้มกระต่ายสีส้มนะแล้วก็กระต่ายลงตาเนี่ยตัวนี้แล้วก็ อ่าผู้สิ้นหวังนะครับผมผู้สิ้นหวังผมมีแล้วอืมแล้วก็หน้าของชุดผู้หญิงนะอืมเป็นตัวสีม่วงตัวนี้นะแล้วก็ของผู้หญิงของผู้หญิงเนี่ยผมมีเสื้อนะอืมผมไม่สุ่มได้ตอนไหนผมจำไม่ได้ละก็โอเคแล้วแล้วก็ เป็นทางด้านของกระต่ายคลั่งนี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยเลย คนอยากได้มากกว่าสีส้มอีกเออเพราะมันเป็นสีดำเนาะ โอเคแล้วก็มันจะมีพวก อ่าตัวโทเค็นอ่ะประมาณนี้แล้วก็พวกโทเค็นโทเค็นต่าง อืมแล้วก็ ถ้ามาแรกเนี่ย ถ้าเป็นตัวท็อปหรือว่าตัวกระต่ายหลงตาเนี่ยก็คือใช้สองร้อยเจ็ดสิบเก้านั่นเองแล้วก็ของชุดผู้หญิงตัวนี้ก็สองเจ็ดเก้านะครับผม นี่ไอ้สองตัวนี้ก็ หนึ่งสองเก้าแล้วก็ตัวผู้หญิงชุดนี้ก็ หนึ่งแปดเก้านั่นเองไอ้ตัวนี้ก็น่าจะหนึ่งแปดเก้าเหมือนกันเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับจะมีพวกสกินปืนต่างๆนะแล้วก็พวกของจิปาถะเล็กน้อยผมก็ อย่าลืมที่จะไปหาสุ่มแล้วก็หาแลกกันนะครับผมกิจกรรมมีทั้งหมดทั้งสิ้นสิบสี่วันอ่าเริ่มแต่ที่ผมลงคลิปเลยนั่นเองนะครับผมเออช่วงนี้ก็มันจะมีเกี่ยวกับเทศกาลนั่นแหละ collab กับพวก ดิจิมอนนะครับผมก็แนะนำให้ไปเล่นแล้วก็ไปเติมกันเนาะอืมใครที่ มีเงินเติมก็เติมใครที่ไม่มีเงินเติมก็เล่นเป็นสายฟรีก็ได้ครับเขามีกิจกรรมแจกเยอะช่วงนี้นั่นเองก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็โอเคคลิปนี้ทุกคนหมดอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ช่วยคอมเมนต์นะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้ผมมีแจ็คไปแล้วครับเจอกันครับทุกคน